นำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า world wide พบกันทุกวันเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะคะ
อืม
ไปตรวจฮวงจุ้ยกับท่านอาจารย์มา เจอบ้านนี้ค่ะ
ใช่ อ่ะเมื่อวาน
นี่ อ่ะ เห็นประตู เห็นไหมอ่ะ อันนี้ เนี่ยที่ที่เห็นก็คือ
ประตูมันไม่เท่ากัน
ไม่รู้สึกอะไรอ่ะ ตอนแรกก็ไม่รู้สึกอะไรป่ะ
ประตูมันไม่เท่ากัน
อ่ะ จะเห็นว่าทางซ้ายอะค่ะบานมันเล็ก
อ่า ใช่ฝั่งมังกร
มันเป็นรูปรูปลักษณ์ใช่ไหมป๋า
ใช่มันเป็นประตูที่เขาต้องการให้มีประตูใหญ่แต่โตเพื่อจะเอาของเข้าบ้านได้
อ๋อ สมมุติว่าถ้าจะเปิด ถ้าจะมีของใหญ่ก็สามารถเปิดให้มันบานใหญ่กว่าปกติ
ใช่ หลายหลายที่ที่เราเห็นอย่างเนี้ยนะในศูนย์ราชการ
อืม ค่ะ
อ่าที่เขาต้องการที่มีมีทางเข้าใหญ่แต่ว่าโดยปกติเขาก็ใช้ปกติก็คือประมาณแปดสิบเซนเนี่ย
อืมอืม
ประตูเนี่ยนะไซส์มาตรฐานเนี่ยทั่วทั่วไปเนี่ยก็คือประมาณแปดสิบ
ค่ะ
นะหลักการที่มีประตูเนี่ยนะครับประตูหน้าบ้านต้องเป็นประตูบานที่ใหญ่ที่สุดนะอ่ะหลักการข้อที่สองคือประตูเนี่ยวัสดุที่ดีที่สุดคือควรจะเป็นไม้
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วก็ประตูเนี่ยถ้ามีสองบานเนี่ยต้องเท่ากัน
อืม ก็คือบานซ้ายและบานขวา บานเสือบานมังกรเนี่ย มันควรที่จะเท่ากันไม่ใช่เล็กแบบ
ใช่เล็กข้างใหญ่ข้างไม่ดีข้างไหนเล็กข้างนั้นอ่อนแอเมื่อกี้นี้บ้านเมื่อกี้นี้คือข้างมังกรเล็กมังกรอ่อนแอเสือใหญ่
บานนึง อ่า ค่ะ จ้ะ อืม
เห็นไหม
มันส่งผลอะไรขนาดไหน
ส่งผลนี่ถ้าบานไหนเล็กตายก่อนนั้นถ้าอยากให้เมียตายทำประตูบานเสือเล็กๆประตูบานมังกรใหญ่
เมื่อวานจำได้ที่ป๋าบอกเจ้าบ้านไปว่า เอ้ยเนี่ย
ๆอ่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวตายก่อน
พูดกับสามีเขาใช่ไหมเขาอึ้งๆไปนะ
เออเออ ใช่
อ้าวตายแล้ว
เดี๋ยวกูตายก่อน
เออ
แต่รู้ว่าบ้านนั้นเมียใหญ่
ค่ะ
เนี่ยอันนี้มันคือมันมันคือรูปลักษณ์นะครับแต่ว่ามันไม่ดีนะเออแล้วอีกอันหนึ่งนะที่เราไม่เห็นเราไม่ค่อยรู้สึกเนี่ยแล้วเราไม่ค่อยเจอก็คือบ้านเรือนไทยนะโต
ค่ะ
บ้านไทยโบราณเนี่ยประตูอ่ะมันจะสอบ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม่
ใช
อ่าฮะ
มันเอียง
เออ มันเอียงเหมือน
ไม่ได้เหมือนกันประตูเนี่ยประตูตัวผนังบ้านตัวประตูห้ามเป็นล้มไม่ว่าล้มเข้าหรือล้มออกไม่ได้ต้องเป็นตรงตรงเท่านั้น
อืม
นะอันเนี้ย
เหมือนบันตามวัดอ่ะก็จะเป็นอย่างเงี้ย
เออมันเป็นอัปมงคลเขาห้ามใช้นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเราเห็นว่ามันสวยงามไปบาหลีมาเห็นสวยงามประตูซุ้มบาหลีมันเอียงๆเอามาใช้ที่บ้านเราอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะอันนี้ก็ให้ความรู้ไปนะเรื่องประตูเนี่ยมีเรื่องข้อห้ามมีกฎเยอะแยะมากเลย
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่ามันเป็นช่องทางสำคัญที่จะเข้าบ้าน
ค่ะ
นะประตูเสียหายฝืดติดขัด
โอ้ เออ
ก็ทำให้การเงินติดขัดเสียหาย
ค่ะ อืม
แล้วไม่พอจะทำให้คนในบ้านเนี่ยมีอุบัติเหตุเจ็บข้อต่อในร่างกาย
กรอบแกรบกรอบแกรบ
เออเห็นไหม
อืม
เนี่ยความสำคัญและประตูที่สำคัญอย่างคือถ้าแตกถ้าเสียหายต้องซ่อมทันที
ค่ะ
ห้ามปะ
อ่า
มันมีรูโบแล้วเอาไปไม้ไปปะ
ไม่ได
ไม่ได้ประตูต้องดูดีด้วย
้ ค่ะ
โดยเฉพาะประตูหน้าบ้านต้องดูดีประตูที่เป็นไม้อัดธรรมดาอย่างเนี้ย
อืม อืม
ที่เหมือนเขาขายถูกๆอย่างเนี้ยอาจารย์ห้ามใช้นะเออมันเป็นอัปมงคล
ค่ะ
นะครับประตูบ้านต้องดูแกลนดูดีเห็นไหมที่บ้านภูเขาเขาจะติดเหรียญไว้
อืม เหรียญจีน
ทำให้มันดูเด่นทำให้มันดูสวยงาม
ค่ะ อ่าฮะ
อันนั้นนะคือต้องการให้มันดึงดูดให้พลังเข้ามาที่บ้านเรา
อืม
อันนี้คือเรื่องสำคัญของประตู
อันที่สำคัญเวลาที่เปิดไปแล้วได้ยินเสียงอย่างเงี้ย
อ่านั่นนั่นคือติดขัดไม่ดีห้ามมีเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งเมื่อกี้ต่อไปจากเมื่อกี้นี้ที่ตาโตให้ดู
อ่ะ
พอเราเปิดประตูเข้าไปปุ๊บสิ่งแรกที่เรามองเข้าไปแล้วเราเห็น
ค่ะ
ไอ้นั่นน่ะมันจะเป็นภาพสะท้อน
อืม
เป็นเหมือนนัยยะบอกว่าบอกพลังมันว่าบ้านนี้ต้องการอะไร
อ่ะ
นะส่วนบ้านอาจารย์เห็นไหมจะมีรูปเด่นๆสิบสองราศีมีมังกรใช่ไหมแต่บ้านนี้พอมองไปปุ๊บเห็นม้าวิ่งบนน้ำ
ใช่มันประจันอยู่กับช่องประตูเลย
เออ อ่าอย่างนี้จะทำให้การเงินเสียหายถดถอยรั่วออกมามากกว่าที่จะเข้าไป
อืม ค่ะ
มากกว่าที่จะเหลือเก็บ
และที่สำคัญคือโต๊ะอาหารอยู่ตรงเนี้ยป๋า
อ่าแล้วพอมองไปปุ๊บจากประตูหน้าเห็นโต๊ะอาหารอีกก็หมายถึงว่าบ้านนี้จะมีค่าใช้จ่ายในการกินอยู่มาก
ค่ะ อืม
นะ เออเราไม่ใช้คำว่าฟุ่มเฟือยนะแต่ตัว
ค่ะ
มันแต่ว่าเขาจะให้ความสำคัญกับการทำมาหากินแล้วเงินมันก็จะหมดไปกับการใช้ชีวิตการอยู่
อืม
นึกออกไหมเช่นมีคนมายืมตังค์มีคนมาช่วยใช้อะไรอย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นโต๊ะอาหารเป็นสิ่งที่ห้ามมองเห็นนะเวลาเรายืนจากประตูหน้าบ้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
โอ้โหเนี่ยเฉพาะกฎข้อนี้เรื่องแค่นี้ถ้าเราเรียนรู้ฮวงจุ้ยทางออนไลน์แล้วเราเอากลับไปทำที่บ้านเนี่ยมันก็ทำให้เรามี
อืม
step แรกที่ค่อนข้างแข็งแรงมากกว่าคนอื่นแล้ว
นี่จะสังเกตว่าม้าวิ่งอยู่บนน้ำด้วยอะป๋า
ใช่คือภาพเดิมเนี่ยเดิมนะ original พวกนี้ภาพนี้เขาจะให้ม้าวิ่งอยู่ในทุ่งแล้วมันเป็นฝุ่น
ทุ่ง ค่ะ
หรืออีกอันหนึ่งที่จีนใช้เนี่ยคือม้าลอยอยู่บนเมฆ
จ้ะ
วิ่งบนเมฆ
โอเค
อ่าแล้วมันมีมีมีเหมือนลักษณะเมฆ
อ่าอ่า เมฆต้องเป็นเมฆ
เออ เออแต่ว่าเวลาเขาเอามาแปลงทำไปปุ๊บมันกลายเป็นน้ำวิ่งลุยน้ำอย่างนี้ม้าเป็นธาตุไฟน้ำม้าไฟปะทะกัน
อ่า ค่ะ
ก็เกิดความเสียหายในการใช้ภาพ
อืม
การใช้รูปภาพหลายๆอย่างเนี้ยมันมีผลสะท้อนกับฮวงจุ้ย
ค่ะอืม
นะเพราะฉะนั้นต้องเลือกม้าเนี่ยจะใช้รูปลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือเป็นตัวที่ตั้งโต๊ะ ม้าเนี่ยโดยปกติเราจะไม่ให้ยกสองขา
อ่า
สองขาพร้อมกันไม่ได้ใช่
<laughs> อย่างนี้ใช่ไหมอ่ามันเหมือนพยศใช่ไหม
หมายถึงพยศหมายถึงการควบคุมไม่ได้นะครับม้าที่ยกสองขาได้เป็นม้าอย่างเดียวคือม้าที่มีปีก
ค่ะค่ะ อ๋ออาชาเหินอืมค่ะ
อ่าเราเรียกม้าบิน ม้าบินนั้นออกไปขนเงินกลับมาให้เราเพราะฉะนั้นต้องบินไปไวๆอันเนี้ย
อืม เราต้องรู้จักการใช้
เออ
เคสนี้ด้วยนะคะเนี่ย
ใช่อย่าอย่าไปอย่าไปอย่าไปฟังเข้ามาหรืออย่าไปเรียนมาแล้วเราไม่เข้าใจพื้นฐานจริงแล้วเราก็มาใช้เหมือนวันก่อนที่มาฮวงจุ้ยสัญจร
อืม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  ค่ะ
อ่าพี่รอนครับมีปลาเอาไว้หน้าประตูบ้านได้ไหมครับ พี่ก็ถามอ้าวแล้วมันแล้วเอาไปไว้ไหนอ๋อฟังเขามาครับ แล้วผมก็เลยเอามาไว้ แล้วไว้มากี่เดือนแล้วแปดเดือนแล้วครับแล้วมันดีไหม
เป็นไง
<laughs> มันไม่ดีครับ <laughs> มันก็เอาออก
เออ
เอออย่ารู้อย่าฟังเพราะว่าไอ้คนนู้นบอกมาคนนี้บอกมาลองศึกษาก่อนนะฮวงจุ้ยเนี่ยสำคัญคือเราต้องมาเรียนรู้มาศึกษาให้เข้าใจนะที่บ้านภูเขาเนี่ยเราสามารถจะไปเรียนได้เวลาเรามีฮวงจุ้ยสัญจร
นะ อืม อืม
นะครับอาจารย์ต้องการให้พวกคุณมีประสบการณ์ชีวิตมีการเห็นของจริงมากขึ้น
อืมค่ะ
ไปดูเลยเนี่ยตอนนี้มีกำลังมีที่ที่อยู่ตรงหัวมุม
อืม
น้ำประตูเมือง
ค่ะ อ่าใช่
ใช่ไหม
อันนั้นเป็น
อ่าตอนนั้นน่ะเวลา
ชัยภูมิที่น่าสนใจมาก
ใช่เป็นที่แรกที่เวลาไปเรียนฮวงจุ้ยสัญจรป่าจะอธิบายเพราะมันจะเห็นภาพการเคลื่อนที่ของพลัง
ค่ะ
เนี่ยพลังที่มันเคลื่อนมาเป็นเส้นตรงจากสายน้ำผ่านมาแล้วมาผ่านช่องค่ายกลของท่านอาจารย์เนี่ยค่ายกลมันดาราเนี่ยมันก็จะเร่งให้กำลังนั้นเพิ่มขึ้นตรงนั้นเป็นต้นทาง
อืม เออ อืม ค่ะ
เหมือนกับการที่เราไปรับพลังของทางสามแพร่งมาพลังมันรุนแรง
อืม ค่ะ
แต่เราต้องรู้จักใช้ประโยชน์เพราะฉะนั้นมันจะมีลานกว้างๆที่เราทำแซกีกัน
อ่า และยิ่งรอบต่อไป
อ่าทีนี้รอบแรกเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมรอบรอบต่อไปเนี่ยมันจะถอยมาข้างหลังทีนี้ข้างหลังเนี่ยมันมีเนิน
ใช่ใช่ ถอยออกมาแต่ เออ
มันมีเนินขึ้นไปอย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลาเหมือนน้ำมาพอน้ำมาปุ๊บปะทะเนิน
ค่ะ มันก็จะติดเนินนี้ก่อน
มันก็ยังช้าอยู่แล้วรอรอไอ้ข้างหลังมาดันมันถึงจะข้ามไป
อ่า ค่ะ โอเค
เพราะฉะนั้นช่วงตรงที่เป็นคอเนี่ยตรงที่เป็นขอบสันของเนินเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นบริเวณที่พักพลัง
อืม
ป่าถึงบอกเลยว่าไอ้คนที่ทำแซกีรอบนี้รอบวันที่แปดพฤษภาเนี่ยโชคดี
พลังกองกันตรงนั้นเต็มเลยนะจ๊ะ
เออมันก็มีของแต่ว่าจริงๆมันคือมันดีทั้งหมดนั่นแหละนะเพียงแต่ว่าอันนี้เรามาชี้แจงหรือมาอธิบายในข้อปลีกย่อยเหมือนเวลาอาจารย์สอนเราเนี่ยอาจารย์เขาเห็นหรือว่าอาจารย์เขามองรู้ว่าตรงนี้มันเป็นแบบนี้อาจารย์เขาก็จะอธิบายให้เราเพิ่มเติมว่าอ่ะอย่างเหมือนกับครั้งแรกคือดีหมดแหละมันดีหมดเลยแต่ว่าแต่ละจุดเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะไอ้ตรงนี้เป็นพลังต้นกำเนิดพอมันมาปุ๊บมันยังเป็นศูนย์อยู่อยากให้คิดให้มันเป็นอะไรก็ได้มันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราอยากคิดอ่ะพอมาถึงตรงนี้ตรงนี้จะเป็นที่ที่มันขังพลังไว้นะตรงนี้มันก็จะมีค้างอยู่มากขึ้น
ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อ่าแล้วมันค่อยข้ามไปบ้านอาจารย์แล้วที่เหลือมันก็ค่อยไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นท้องมังกรเป็นจักรพรรดิมันก็เป็นไปเรื่อย
คือจะโตจะใช้คำว่าต่างคนก็ต่างมีดีแหละ
ๆใช
เหมือนกับค่นคนนึงเนี่ยมีความสามารถอย่างนี้ อีกคนคนนึงก็มีความสามารถอย่างนี้
อืมอืม
เขาก็สามารถใช้ความสามารถของตัวเองเนี่ยทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้
อ่า อ่าอ่านั่นแหละแล้วก็ในแต่ละครั้งแต่ละเวลามันควรจะทำตรงไหนมันควรจะเริ่มตรงไหน
อืม ค่ะ อืม
อันเนี้ยเป็นท่านอาจารย์ที่เป็นคนกำหนดดูฤกษ์ดูยามดูเวลาดู
เออ
timing ทั้งหลาย
อือหือ
นะครับ
ค่ะ
เราจะทำกันอีกทีหนึ่ง
วันที่แปดพฤษภา
วันที่แปดพฤษภานะอ่าตรงนี้ก็คือตรงน้ำประตูเมืองเหมือนกันแต่ว่าเป็นโซนที่ถอยเข้ามาลึกๆตรงใกล้เนิน
ใช่ค่ะ อืม
นะครับเป็นเราเรียกว่าเป็นแอ่งขังพลังตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อคุณโอไปนะศูนย์แปดหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์
แปดหนึ่ง
สี่สองสองเก้า
ค่ะ
มีรางวัลพิเศษเพียบเหมือนเดิมนะครับ
ช่วงวิชาการจ้าจ๋า ตอนก่อนค่ะเราพูดถึง ฉีเหมือนแบบเว้า
ครับ
รอบนี้ค่ะจะเป็น แบบนูนบ้าง
เป็นยังไงแบบหนึ่ง
แบบนูนหน้าตาเหมือนกันเลย
ต่างกันตรงไหนครับ
แต่ความแตกต่างตรงที่ว่าแบบเว้าตัวช่องตรงกลางเนี้ยค่ะจะมีลักษณะ
อืม เป็นแอ่ง
แอ่งเข้ามาอย่างนี้
อ่าเป็นแอ่งเนี่ยตรงเนี้ยอย่างเงี้ย
อ่าเวลาแตะ อ่าไม่เห็นไม่เห็นยกขึ้นมือน่ะอ่านี่แหละ
อ่า เป็นแอ่งนี่คือมีหลุมอ่ะ
ค่ะ
มีหลุม
อ่าแต่ถ้าเป็นแบบนูน
ก็เป็นอย่างนี้คว่ำหงายก็คือมันจะนูนๆขึ้นมา
ค่ะ นูนขึ้นมา
อ่า
แบบนี้เอง
ครับ
อ่า แต่คุณสมบัติในการใช้ทางฮวงจุ้ยนี้ต่างกัน อ่าแบบนูน
ชิมันนูน ท่านอาจารย์กำหนดไว้ว่า ให้ติดไว้ในตำแหน่งทิศ
ค่ะ
โหลสู ที่เป็นทิศที่ทิศหนึ่งหกแปดเก้า
อ่าต้องอธิบายกันยาวแล้วโหลสูคำว่าโหลสูคือ
ทิศจริง
ทิศจริง
ของบ้าน
ค่ะ
นั้นๆอ่า
ค่ะ
หนึ่งก็คือทิศเหนือ
ก็ทิศเหนือเลยคุณไปหาทิศเหนือของบ้านให้เจอ
อ่า ใช่ใช่
ทุกบ้าน
หกหกหกก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
อืม ของทุกบ้าน
แปดคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ ค่ะ
เก้าก็คือทิศใต้
อืม
ฮะ ก็คือไอ้ตัวนี้เป็นตัวกระตุ้น นะเป็นการเขาเรียกว่า ดึงพลัง นะดึงพลังเข้ามาช่วยกัน
แล้วก็กระจายความเป็นมงคล
มันเหมือนกับโยงใหญ่อะ
ค่ะ อ่าอ่า
เชื่อมโยงกัน
อ่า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 
ให้พลังนี้มันเชื่อมโยงกันเป็นหนึ่งหกแปดเก้า
ค่ะ
อ่าให้เกิดความเป็นมงคลหนึ่งหกแปด
เกา
เป็นมง้คลแล้วฮกลกซิ่วเลยนะพลังฮกลกซิ่วหนึ่งหกแปดแล้วนะ
เออ อ่าอ่าใช่
เก้าเนี่ยเขาเรียกเป็นตัวเสริมเข้าไป
อืม
ให้แบบ อัพเขาเรียกอัพขึ้นอัพขึ้นให้มันมีพลังมากขึ้นให้รวยมากขึ้นให้มียศถาบรรดาศักดิ์มากขึ้นอำนาจวาสนาบารมี
ค่ะ อืม
มีมากขึ้นให้คนเกรงกลัว
อืม
เงินทองก็มากขึ้นแล้วก็ให้มีสุขภาพดีอายุยืนยาวนับเป็นร้อยร้อยปี
มาครบ
อ่าอันนี้ก็คือ คำว่าหนึ่งหกแปดเก้าคือลักษณะนี้ในทางฮวงจุ้ยซึ่งเราถ้าใครเรียนฮวงจุ้ยแล้วจะเข้าใจว่าคำว่าหนึ่งหกแปดเก้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ถ้าเราสามารถทำให้แบบพลังเชื่อมโยงกันได้เนี่ย
ค่ะ อืม
บ้านนั้นก็จะมีพลัง หนึ่งหกแปดเก้าที่ครบถ้วน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านยุคไหนก็แล้วแต่นะ
อือหือ
อ่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้หมดนะค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือควบคู่กันไปค่ะกับการทำฮวงจุ้ยนะคะอันนี้
อ๋อ
เป็นของขลัง
อืมอืม
ที่ท่านอาจารย์นำไปไว้ ที่ล็อบบี้ให้ลูกศิษย์ได้ไปเลือกดู
ระบีบ้านภูเขา ไปดูกันอ่าไปดูกันอ่า
ตัวนี้ค่ะนี่ตัวนี้เด็ดตัวนี้เด็ดมาก
เด็ด เด็ดเด็ดเพราะว่าอะไร
ชื่อ เนี่ยรอฟังคุณสมบัติจากลุงควรที่จะต้องมีทุกคนน่ะ
ไม้รอดคุก
ค่ะ
คุณสมบัติก็คือ ถ้าท่านมีติดตัวไว้ ท่านจะไม่ถูกเจ้าหน้าที่ รัฐ
นี่ไงสำคัญตรงนี้นะ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ กลั่นแกล้ง หรือว่าแบบมา หาหาความใส่ท่าน
อืม
นะฮะมายัดเยียดข้อหา อะไรประมาณนี้คือจะไม่มารังแกท่านไม่ไม่มาเบียดเบียนท่าน
ค่ะ
ไม่ว่าท่านจะ ขับรถ ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
คือเขาเรียกว่าทางเปิด สะดวก
อ่า
นะทางเปิดสะดวก
ค่ะ
นะท่านไม่ต้องเกรงกลัวแต่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าท่านทำผิดแล้วจะจะรอดนะ
เออมันไม่เกี่ยวกัน
อันนี้มันไม่เกี่ยวกันอันนี้หมายความว่าถ้าท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่แล้วเนี่ย
อัน ค่ะ
สิ่งของวิเศษที่เนี้ยจะช่วยท่านไม่ถูกรังแก
ค่ะ
นะไม่ถูกแบล็กเมย์ไม่ถูกเจ้าหน้าที่เอารัดเอาเปรียบเราอะไรประมาณนี้
อืม
นะ
อันนี้คือชิ้นเดียวนะชิ้นเดียวแต่ว่ามีหน้าหลังด้านหนึ่งเป็นอักขระสี
ถ่ายหน้าหลัง เป็นอ่ามียันมียันอ่า
ดำ อีกด้านหนึ่งก็มีอักขระสีแดง
สีแดงสีแดง
ค่ะ
อ่า
ความเป็นมาของตัวไม้ที่มาเนี่ย
ก็คือว่าต้องเป็นไม้ที่ขึ้นอยู่ใน ในคุกอ่ะอยู่ในคุกนะ
อ่า ค่ะ
และ แทงทะลุกำแพงออกมา
มีความสามารถ
เออคือไม้เนี่ย มีกิ่งที่แทงทะลุออกมาและกิ่งนั้นน่ะชี้ไปทางทิศตะวันออก
ออกมานอกคุกในทิศตะวันออกด้วย
ออกด้วยอ่าแล้วชี้ไปทางทิศตะวันออกอันนี้เขาเรียกมีอาถรรพ์ตามวิชา
โอ้ ค่ะ
โบราณ
อือฮึ
นะว่า ขนาดอยู่ในคุกยังแทงเออยังแทงออกมาได้นี่แสดงว่ามีพละกำลัง
ยังออกมาได้ ค่ะ
มีพลังอาถรรพ์ที่ รุนแรงเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็หมายความว่าเมื่อท่านมีติดตัวไว้
อืม ค่ะ
คือท่านก็จะรอดพ้นจากเรื่องคดีความหรือแบบมีคนใส่ร้ายกลั่นแกล้งยัดข้อหาเนี่ยท่านก็จะรอดพ้นไป
อืม ค่ะ
อันนี้ก็
อันนี้อยากให้มีอยากให้มีกันทุกคน
อยากจะอยากให้ทุกท่าน ควรมี
ค่ะ
ผมจำได้เลยว่าชิ้นนี้นะ ผม
คนแรกเลย
คนแรก
คนแรกเลยค่ะ
คนแรกที่
ใช่
พอทราบข่าวปุ๊บเนี่ยผมก็ติดต่อ
ค่ะ
แล้วผู้ที่ผมไปติดต่อ <laughs> บอกคุณตาโตคุณคุณช่วยซื้อให้ผมหน่อยเถอะนะ
อืมถ่ายรูปส่งให้เลือกกันอันนี้เลยอันไหนจะลุงจะมีวาสนาได้เป็นของลุงเออแปลกนะอันที่ลุงเลือกเนี่ยที่เป็นจะเป็นเจ้าของจะมีความสว่าง
แล้ว เออ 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 อ่ะ อ่า
ลุงเอาอันนั้นเลยอันนั้นน่ะสว่างสว่างใช่เลย
อันนั้น จำได้เลยว่าเป็นชิ้นแรกที่ซื้อมาจากล็อบบี้บ้านภูเขาและคุณตาโตนี่เป็นผู้ดำเนินการให้ผม
ใช่ ชิ้นแรกเลย ไปยืนเฝ้าเลยค่ะไปยืนเฝ้าเลยมาถึงเมื่อไหร่ขอดูก่อนเลย
เออ ใช่ ขอดูก่อนเลย
ค่ะ
ก็เป็นชิ้นแรกเลยก็มีความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งว่า
อืม <laughs>
นะว่าสามารถคุยได้ว่าเออนะเรา
อ่า
คือพอท่านอาจารย์บอกว่าเฮ้ยมันมันจำเป็นมันสำคัญนะ
ค่ะ
ทันทีเลยคุณตาโต
อืม
คุณอยู่ที่บ้านภูเขาใช่ไหมเออคุณคุณดูให้ผมหน่อย
อืม
เนี่ย
จริงจริงอันนี้เรื่องจริง
และและยอมรับนะว่าสิ่งพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามีความศรัทธานะและเชื่อในพลังที่ท่านอาจารย์บอกว่าของทุกอย่างที่ท่านอาจารย์พิสูจน์มาแล้วเนี่ย คุณต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะว่า ทุกอย่างมันราบรื่น
ค่ะ
อย่างที่เป็นคุณสมบัติที่ท่านอาจารย์ได้ได้แจ้งเราไหม นะผมว่าตอนนี้มีคนรับไปเป็นจำนวนหลักร้อยแล้วแหละ
ค่ะ
นะแล้วทุกคนก็ มีความแฮปปี้มีความสุขอะนะในการดำเนินธุรกิจหรือว่า ขับรถขับ ขับลาไม่ได้ต้องขับรถรถยนต์
เล่นเองนะเนี่ย
มอเตอร์ไซค์
ลุงเล่นเองเลยค่ะเออ
เออ นะว่าทุกคนก็ปลอดภัยด้วย
ค่ะ
ไม่ไม่เจอคดีความนะอันนี้ก็
อืม
อยากทุกคนว่าถ้า เตรียมความพร้อมนิดนึงก็คืออย่างน้อยครั้งนี้ไม่ได้คุณมีความตั้งใจสิ
อืม
เดือนหน้า นะเดือนหน้าคุณก็มารับไปหรือคุณมีความตั้งใจว่าเดือนนี้ฉันขอชิ้นนี้เดือนหน้าฉันขอชิ้นหนึ่ง
อืม
ก็ได้คุณไม่ต้องซื้อไปครั้งเดียวครบทุกชิ้นหรอก
ค่ะ
คุณสะสมเอาเดือนละชิ้นผมว่าพอครบปีเนี่ยสิบสองชิ้นแล้วนะเออสิบสองชิ้นแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ อืม
ก็ทำให้ความปรารถนาคุณสมบูรณ์ขึ้นได้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท่านอาจารย์มีความเป็นห่วงลูกศิษย์ นะฮะทุกท่านไม่ว่าจะยากดีมีจนมาจากต่างจังหวัดจากกรุงเทพหรือจากต่างประเทศ ท่านอาจารย์ก็เตรียมไว้ให้ให้ทุกท่านได้มีโอกาส นำมาเป็นสมบัติส่วนตัวซึ่งทุกชิ้นเนี่ยท่านจะบอกแล้วว่าท่านพิสูจน์เอง
อืม
มีสะสมเองเก็บมาเป็นสิบสิบปีแล้วท่านเห็นแล้วว่าสิ่งนี้ทำให้ท่าน รวยได้มีเงินเก็บได้ท่านก็อยากมาแบ่งปันให้ลูกศิษย์
ค่ะ เออฮะ
เพราะฉะนั้น สิ่งนี้คือสิ่งที่ลูกศิษย์ทุกท่านเนี่ยควรจะได้พิจารณาแล้วก็ทำตามท่านอาจารย์นะครับ
ช่วงฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่า
เราเปลี่ยนแปลงแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่อนาคตเป็นสิ่งที่เราสามารถจะสร้างและกำหนดขึ้นได้ด้วยความคิด การกระทำและคำพูดในปัจจุบันของเรา
อืม
อืม
เหมือนคิดดีทำดีพูดดีเลยนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ที่สำคัญคือ
แล้วก็ฮวงจุ้ยด้วยเพราะว่า
ใช่
บางคนเพิ่งมารู้จักเราตอนเนี้ย
ค่ะ
จริงอยู่อดีตแก้ไขไม่ได้ละแต่นับจากวันที่รู้จักอาจารย์รู้จักวิชาของเราเนี่ย
อืม
มันสามารถบอกอนาคตต่อไปได้ว่า
อืม
ว่าคุณสามารถทำมันจริงๆไหม
ใช่
จะเอาจริงๆกับมันไหมนะครับ อย่างเช่น
อืม
ลูกศิษย์คนนี้
เออ
อ่านะครับ
ค่ะ
พี่คนนี้เขา เอ่อเราเคยไปตรวจบ้านเขา
อืมอืม
ถ้าจำไม่ผิดอยู่แถวสายไหมนะครับเป็นบ้านเดี่ยวนี่แหละครับ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ชีวิตไม่ค่อยโอเค
อ่า
อ่า หน้าที่การงานไม่ค่อยโอเค
คิดอยากจะขยับขยายอะไรตอนนั้นก็ยังแบบเหมือนกับตื้อตัน
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ่า ก็เชิญท่านอาจารย์ไป
อืมแล้วก็คุณแม่ก็สุขภาพไม่ค่อยโอเค
โอ้
อืม
ค่ะ
นะครับ ก็รายงานมาผ่านพี่นัทมาว่า
อืม
เอ่อขึ้นไปอยู่บนคอนโดดาวเหินแล้วชีวิตมี
อ่าทำตาม
ชีวิตครอบครัวมีความสุขมาก
โอเค
คุณแม่สุขภาพดี
ค่ะ
สามีเข้าตำแหน่งที่หวัง
นั่นไง
เมื่อเมษาที่ผ่านมานี่เอง
ว้าว
ได้นายที่ดีมาก
ค่ะ
ส่วนตัวเองได้งานดี เงินดีเข้ามาเป็นระยะระยะ
อืม
ขอบพระคุณท่านอาจารย์หม่าและคุณหมอและทีมงานมากมากนะคะ
อือฮึ
และวันที่ สิบสอง นี้
ค่ะ
จะเดินทางไปรับยาครู และ ยี่สิบสี่
เออ
เมษายนนี้ไปอาบแสงจันทร์
ค่ะค่ะ
ตามที่อาจารย์หม่าสอนค่ะ เดินตามที่อาจารย์สอนทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
ความปรารถนาคือเรื่องขายบ้าน
ค่ะ
และขอให้เพื่อนที่ยืมเงิน ห้า ล้านบาท
อู
คืนมา
ค่ะ
เพราะอยากทำแซกีน้ำประตูเมือง
อืม
มากๆค่ะ
ค่ะ
ขอให้มีบุญได้ทำแซกีในยุคแปดสักครั้งหนึ่งอืม
ขอให้เขาได้ประสบความสำเร็จอย่างที่หวังอย่างนี้จริงๆทำทุกอย่างจริงๆนะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะเขาตั้งใจจริงๆตั้งใจใช่ตั้งใจ ตั้งใจเดินตามที่อาจารย์มา
อืม
แนะ บอก
แตงจำได้ไหมว่าตั้งแต่วันที่ไปตรวจวันนั้นจนวันนี้มันแค่ปีเดียวเองนะประมาณปีเดียวเองที่เขา
ครับ ใช่ใช่ใช่ที่เขาขึ้นขึ้นดาวเหินแป๊บเดียวเองนะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ทำเลยแนะนำปุ๊บทำเลยทำปั๊บเสร็จจนมาถึงวันนี้
ใช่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  ใช่
อ่าเห็นไหม
ก็ก็ดีใจด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
เอ่อสำหรับคนที่กำลังทำอยู่ก็ เช่นกันก็ขอให้มีฮวงจุ้ยในใจกันมีฮวงจุ้ยที่บ้านดีๆแล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนพี่คนนี้เช่นกันนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
ค่ะ อือฮึ